สวัสดีค่ะ ดิฉันดวงจันทร์บุราณค่ะ นักศึกษาหลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย โครงการความร่วมมือระหว่างกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กับมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ซึ่งมีศูนย์ประสานงานอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ วันนี้ได้รับเกียรติให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับรูปแบบการจัดการเรียนที่ดี ซึ่งวันนี้เราได้เชิญนักศึกษาที่มีผลการเรียนในระดับดี และดีที่สุดประจำศูนย์ของเรา มาพูดคุยแลกเปลี่ยน แนะนำเกี่ยวกับการจัดเวลา แบ่งเวลาเรียน เวลาทำงาน จัดสรรเวลาอย่างไรให้มีผลการเรียนในระดับที่ดี รวมถึงการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ขอเชิญพบกับคนเก่งประจำศูนย์ของเราได้เลยค่ะ ท่านแรกนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอเชิญแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออภิวัฒน์ยอดเพชรค่ะ ชื่อเล่นชื่อหน่องค่ะ รหัสนักศึกษา 571461321182 ค่ะ ห้องเรียนที่ 5
และท่านที่สองนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเพียรฤทัยบานสำรวจนะคะ รหัสนักศึกษา 571461321069 ค่ะ ห้องเรียนที่ 2 ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเพียรค่ะ
ค่ะ และปัจจุบันนี้ไม่ทราบว่าคุณหน่องทำงานที่ไหนในตำแหน่งอะไรคะ แล้วประสบการณ์ในการทำงานนี้ไม่ทราบกี่ปีแล้วคะ
ค่ะหน่องทำงานที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลโคกพระค่ะ สังกัดสำนักงานเทศบาลตำบลโคกพระอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ เป็นพนักงานจ้างทำภารกิจตำแหน่งผู้ดูแลเด็กค่ะ มีประสบการณ์ทำงานประมาณ 4 ปีค่ะ
และสำหรับคุณเพียรล่ะคะ
ค่ะ ปัจจุบันทำงานที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลโนนศิลา สังกัดเทศบาลตำบลโนนศิลา อำเภอโนนศิลา จังหวัดขอนแก่นค่ะ ตำแหน่งผู้ดูแลเด็ก ประสบการณ์ทำงาน 2 ปีค่ะ
ค่ะ แล้วก่อนที่คุณหน่องจะเข้ามาศึกษาในโครงการรมป.2 ของเราเนี่ย ไม่ทราบว่าวุฒิการศึกษาสูงสุดที่คุณหน่องจบมาค่ะ จบการศึกษาอะไรมาสาขาไหน แล้วก็จากมหาวิทยาลัยที่ไหนมาคะ
ค่ะน้องสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีนะคะ จากคณะศาสตร์เวชศาสตร์สาขาเทคโนโลยีหัวใจและทรวงอก ที่มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะน้องจบมาแล้วประมาณ 9 ปีค่ะ
ซึ่งมีความแตกต่างมากไม่ได้เกี่ยวกับสาขาการศึกษาปฐมวัยเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็มีผลการเรียนอยู่ในระดับที่ดีมากค่ะ
ค่ะ
ทราบว่ามีเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่คะในภาคเรียนที่ผ่านมา
ค่ะ ตอนภาคเรียนที่ 1 นะคะน้องมีเกรดเฉลี่ยอยู่ที่ 3.75 ค่ะ ภาคเรียนที่ 2 ก็มีเกรดเฉลี่ยอยู่ที่ 3.75 เหมือนกันค่ะ เฉลี่ยรวมก็ 3.75 ค่ะ
เรียกได้ว่าคง step เดิมนะคะ อยู่ที่ step เดิมเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ ใช่
ค่ะและสำหรับคุณเพียงนะคะวุฒิการศึกษาสูงสุดที่ได้รับก่อนที่จะเข้ามาศึกษาในโครงการรมป.2ของเราไม่ทราบว่าเป็นวุฒิการศึกษาอะไรจากสถาบันไหนคะ
ค่ะสำหรับเพียงจบวุฒิสูงสุดก็คือระดับปวส สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะคะ ที่สถาบันวิทยาลัยสารพัดช่างพระนครศรีอยุธยาค่ะสำเร็จการศึกษามาแล้ว 8 ปีค่ะ
ค่ะแล้วคุณเพียงมีผลการเรียนในภาคเรียนที่ผ่านมาไม่ทราบว่าอยู่ในระดับที่เท่าไหร่คะ
ค่ะสำหรับภาคเรียนแรกนะคะ เกรดเฉลี่ยอยู่ที่ 3.73 นะคะ ส่วนภาคเรียนที่ 2 เกรดเฉลี่ยอยู่ที่ 3.58 เกรดเฉลี่ยรวมก็อยู่ที่ 3.50 ค่ะ
ค่ะจากการที่น้องหน่องได้มีผลการเรียนที่อยู่ในระดับดีเรียกได้ว่าดีที่สุดของศูนย์เลยนะคะคุณน้องหน่องเนี่ยมีรูปแบบในการจัดการเรียนของตัวเองยังไงการแบ่งเวลาในการเรียนการทำงานเวลาในการอ่านหนังสืออยากจะให้แนะนำเพื่อนๆของศูนย์เรา
ค่ะสำหรับการจัดระบบการเรียนของน้องนะคะน้องก็จะให้ความสำคัญไปที่การเข้าเรียนนะคะทุกครั้งที่มีการจัดการเรียนการสอนน้องก็จะมาเรียนทุกครั้งค่ะและที่สำคัญที่สุดนะคะการทำงานที่อาจารย์มอบหมายให้ค่ะน้องจะตั้งใจทำงานมาก และถ้าเกิดมีเวลาว่างน้องก็จะหมั่นทบทวนบทเรียนเสมอค่ะ
ค่ะไม่ใช่แค่ว่าเข้าเรียนทุกครั้งเนาะเราจะต้องสนใจแล้วก็ให้ความสำคัญต้องมีการทบทวนด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วในส่วนของคุณเพียงล่ะคะคุณเพียงมีรูปแบบในการจัดการเรียนของตัวเองยังไงที่ให้ตัวเองมีผลการเรียนที่อยู่ในระดับดีมีการแบ่งเวลาเรียนเวลาทำงานเวลาอ่านหนังสือยังไงคะ
ค่ะสำหรับเพียงนะคะก็จะให้ความสำคัญกับการเรียนมาก คือจะพยายามไม่หยุดเรียนเลยนะคะ เวลาเรียนก็จะตั้งใจเรียนและพยายามโต้ตอบคำถามกับอาจารย์นะคะ
ค่ะ
ไม่เข้าใจอะไรก็คือจะถามทันที ที่สำคัญก็คือจะส่งงานให้ครบทุกชิ้นนะคะ แล้วก็ส่งตามกำหนดที่อาจารย์สั่งค่ะ
เป็นแบบอย่างที่ดีของเราค่ะสำหรับสองท่านนี้ในการเรียนนะคะใช่ว่าเราจะเข้าเรียนทุกคาบเท่านั้นนะคะเราจะต้องใส่ใจสนใจถ้าไม่เข้าใจเราก็ต้องถามทันทีการทำงานเช่นกันค่ะเราก็ต้องส่งตามกำหนดเวลาเราไม่ใช่แค่จะเข้าเรียนเท่านั้นเราจะต้องใส่ใจสนใจและหมั่นทบทวนเพื่อได้รับผลการเรียนที่ดีอย่างสองท่านนี้ค่ะแล้วคุณหน่องมีความคิดเห็นยังไงคะเกี่ยวกับรูปแบบการจัดการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยสวนดุสิตของโครงการรมป.2นะคะเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีต่างๆนะคะ
ค่ะจริงๆแล้วน้องคิดว่าโครงการรมป.2เนี่ยนะคะเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยค่ะนอกจากเราจะได้ความรู้ทางด้านวิชาการการศึกษาปฐมวัยแล้วเรายังได้ความรู้เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีค่ะซึ่งเรามี iPad นะคะเป็นสื่อกลางในการเรียนการสอนค่ะเราสามารถที่จะนำ iPad นี้ทำงานที่มหาวิทยาลัยรวมทั้งเอาไปใช้ในการพัฒนาการจัดกิจกรรมให้กับเด็กได้ค่ะ
ค่ะนับว่าเป็นเครื่องมือที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับการใช้เทคโนโลยีทุกวันนี้นะคะในส่วนของคุณเพียงนะคะรูปแบบการจัดการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยสวนดุสิตเราค่ะเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีต่างๆคุณเพียงมีความคิดเห็นว่ายังไงคะ
ค่ะ
ค่ะถือว่าเป็นรูปแบบการสอนการเรียนการสอนที่ดีมากๆเลยนะคะเพราะว่ามีการนำ iPad มามีส่วนร่วมในการเรียนการสอนทำให้เราสะดวกสบายในการทำงานนะคะคือเราสามารถทำงานได้เต็มที่ซึ่งปกติแต่ก่อนมันก็จะไม่อันนี้ถ้าเราใช้คอมพิวเตอร์เราก็จะไม่สะดวกในการพกพาใช่ไหมคะแต่นี่ก็คือเราสะดวกในการพกพาและการเอาไปทำงานด้วยนะคะสำหรับการนำไปใช้กับเด็กก็คือเราจะใช้ในกิจกรรมต่างๆที่สามารถเอา
ค่ะ
iPad ไปใช้ส่วนร่วมด้วยได้นะคะก็คือจะเกิดประโยชน์กับเด็กมากๆเลยนะคะก็จะได้สื่อใหม่ๆสิ่งใหม่ๆหรือว่าเพลงใหม่ๆให้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่อยๆค่ะ
รวมถึงเราสามารถผลิตสื่อต่างๆจากเทคโนโลยีตัวนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ
ใช่ค่ะเราสามารถสืบค้นข้อมูลต่างๆได้ง่ายสะดวกต่อการใช้งานค่ะ
ก็เป็นที่เหมาะสมอย่างยิ่งนะคะกับการก้าวเข้าสู่การเป็นครูมืออาชีพครูศตวรรษที่ 21 ที่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สามารถทำให้เรานำไปใช้กับเด็กในการพัฒนาเด็ก สามารถทำเกมการศึกษาได้หรือว่านำมาร้องเพลงนะคะหรือว่าแม้แต่เราสามารถตัดแต่งวิดีโอด้วยตัวเราเองในการ present ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรานะคะซึ่งสองท่านนี้ก็ได้นำเทคโนโลยีที่ทันสมัยนี้นำไปใช้ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ก็ ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะคุณหน่องนะคะมีข้อเสนอแนะอะไรคะเกี่ยว ที่ดีๆค่ะมาแนะนำเกี่ยวกับโครงการเกี่ยวกับอาจารย์ผู้สอนหรือแม้แต่เพื่อนนักศึกษาร่วมประจำศูนย์ของเราเนี่ยค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะเราต้องขอขอบคุณต้นสังกัดหน่องนะคะก็คือสำนักงานเทศบาลตำบลโคกพระค่ะที่ช่วยส่งเสริมและก็สนับสนุนให้หน่องได้เข้าศึกษาต่อในโครงการนี้ค่ะ และที่สำคัญที่สุดหน่องขอขอบคุณกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นมหาวิทยาลัยสวนดุสิตมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามค่ะที่ประสานความร่วมมือกันทำให้พวกเราทุกคนได้มีโอกาสมาพัฒนาตนเองค่ะ ขอขอบคุณคณาจารย์ทุกท่านที่ช่วยอบรมสั่งสอนและถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับพวกเราค่ะ และที่สำคัญที่สุดนะคะขอขอบคุณเพื่อนนักศึกษาทุกคนที่นำประสบการณ์ในการทำงานที่ดีๆมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันค่ะ หน่องเองนะคะจะเก็บเกี่ยวเอาความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับจากที่นี่นะคะนำไปพัฒนาเด็กและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของหน่องต่อไปค่ะ
ค่ะเป็นที่น่าชื่นชมยินดีอย่างยิ่งนะคะค่ะสำหรับคุณเพียรค่ะข้อเสนอแนะที่คุณเพียร มีต่อโครงการหรือว่าอาจารย์ผู้สอนรวมถึงเพื่อนร่วมชั้นร่วมศูนย์ของเราค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเพียงก็ขอขอบคุณเทศบาลตำบลโนนศิลานะคะซึ่งเป็นต้นสังกัดของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเพียงนะคะที่ให้โอกาสเพียงได้มาศึกษาต่อในตรงนี้ซึ่งตรงกับสายงานที่ทำงานอยู่ใช่ไหมคะที่สำคัญเลยค่ะไม่ได้ก็คือขอขอบคุณกรมการปกครองส่วนท้องถิ่นมหาลัยสวนดุสิตและมหาลัยราชภัฏ มหาสารคามนะคะที่เปิดโอกาสให้พวกเราได้มาเรียนรู้และได้พัฒนาตนเองนะคะเพื่อที่จะได้ทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นและขอขอบคุณอาจารย์นะคะทุกท่านที่ให้คำปรึกษาและให้ความรู้พวกเราอย่างเต็มที่ทำให้พวกเราได้หลักการที่ถูกต้องนำไปใช้กับเด็กได้จริงๆนะคะและอีกอย่างหนึงก็คือขอบคุณเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆนักศึกษาทุกท่านนะคะที่ให้คำปรึกษาและก็ให้เทคนิคดีๆในการเรียนร่วมกันนะคะนำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันทำให้เราได้เทคนิคดีๆนำไปปรับใช้ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรานะคะและสุดท้ายคือเชื่อว่าในสิ่งที่พวกเราทั้งสองคนได้เกรดเฉลี่ยที่สูงในวันนี้ก็คือ ก็เกิดจากความพยายามนะคะและความพยายามที่จะตั้งใจเรียนให้ผลการเรียนออกมาให้ดีที่สุดได้ทำงานทุกชิ้นด้วยความตั้งใจและมุ่งมั่นนะคะทำให้เราได้มีโอกาสในวันนี้และเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนก็คงทำได้เช่นกันค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะคะสำหรับการเรียนที่ดีส่งผลให้เราเป็น มีผลการเรียนในระดับดีค่ะเชื่อว่าทุกท่านก็คงอยากจะมีวันอย่างนี้เหมือนกันนะคะก็อย่างว่าค่ะก็ต้องขอขอบคุณกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นมหาวิทยาลัยสวนดุสิตรวมถึง มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะคะที่ ได้ร่วมมือกันเนาะในการจัดโครงการดีๆเพื่อทุกคนนะคะไม่ใช่เพียงแค่สองท่านนี้เท่านั้นนะคะหมายถึงนักศึกษาทุกท่านที่ได้รับโอกาสดีๆเช่นนี้จากการที่เราจบมาอาจจะไม่ตรงสายงานเช่นสองท่านนี้เราก็ได้มา พัฒนาตนเองเพื่อก้าวสู่การเป็นครูมืออาชีพต่อไปต้องขอขอบพระคุณในความเมตตากรุณาผู้ดูแลเด็ก ทั่วประเทศในครั้งนี้นะคะกราบขอบพระคุณค่ะ